วันนี้ผมอาจจะพากย์ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เคืองตามากๆ น่าจะเป็นตากุ้งแทง เฮ้ ตากุ้งยิง ดีนะเป็นข้างเดียวถ้าเป็นสองข้างนี่จบเลย เอ้าคลิปแรกจบแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้พากย์เลย โอ้ปลาไอหยังกา เนื้อสีม่วงซ้ำนี่ หรือไม่ใช่เนื้อปลาแต่เป็นเนื้อเอเลี่ยนพูดไปเรื่อย ไปชมการประดิษฐ์รถสามล้อ จากตะเกียบอนามัย ฝาขวด แล้วก็หลอดกันครับ สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะถ้าใครอยากทำ เพราะเขาบอกความยาวตะเกียบแต่ละชิ้นมาให้เสร็จสรรพ โชะเชะเดะดะ เสร็จแล้ว ดูเขาปั้นง่ายๆเนอะ ดูเขาปั้นง่ายๆเนอะ มีการใช้ฟองน้ำล้างจาน ทาสีที่ขอบกรอบรูปด้วยแฮะ ว้าวซา ช่างเป็นภาพวาดวิวทิวทัศน์ที่งดงามชะมัดญาติ อย่างกับมีแสงอาทิตย์ส่องออกมาจากภาพ เปลี่ยนรูปของจอร์จวอชิงตันเป็นรูปแวนโกะส่วนใบนี้เปลี่ยนเป็น Monster Inc. และใบนี้กลายเป็นรูปโมนาลิซาปูอัพก็มา เชรคตัวเขียวก็มี อันนี้ใช่คนเดียวกับที่วาดธนบัตรเมื่อกี้ปะเนี่ย งานอาร์ตจัดๆถ้ามองผ่านๆอาจจะมองว่ามันเลอะเทอะนะครับ แต่ถ้าดูให้ดีๆ มันก็เลอะเทอะนั่นแหละล้อเล่นครับ โคตรเจ๋งเลยไอ้กล่องไฟนี้ ใช้กระจกสะท้อนแสงไฟในกล่อง เลยทำให้ดูเหมือนกล่องนี้มันดูลึกโคตรๆทั้งๆที่ความหนาของกล่องมีไม่ถึง10 เซน นั่นเขาใช้อะไรวาดน่ะ แท่งถ่านเหรอ เอ้า ก็เข้ามาวาดใกล้ๆได้นี่หว่า แล้วจะใช้ไม้ต่อความยาวทำไมให้ยุ่งยาก หยอกๆนะครับ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เหมือนน้อนกำลังโผล่ออกมาจากรูจริงๆเลย ไปชมสุดยอดงานประติมากรรมนูนต่ำ รูปมังกรคะนองเดชวิเศษชัยชาญกันครับ พูดไปเรื่อย เรียกได้ว่างานละเอียดจัดๆ ละเอียดยันลวดลายบนลิ้นน่ะ ราวกับว่ามันมีชีวิตยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ ไปดูการประดิษฐ์ของเล่นวุบวับกันครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> อุปกรณ์ที่ใช้มีแค่กระดาษสีกาว แล้วก็ไม้เสียบไก่ ดูทำง่ายมาก แต่ถ้าไม่ทำจะง่ายกว่า ไปดูเขาปั่นนุ่นกันครับ อย่างนี้ก็ล่อแมงเม่าเลยอะดินั่นมันปั่นหุ้น เดาว่าน่าจะเป็นการตัดสาหร่ายให้เป็นเส้นๆนะครับ แค่ดูเขาเจาะไม้ทีเดียว2รู ก็ทำให้ตูฟินได้ อะไรวะหน้าแท่งเหลืองๆ ปกติตาผมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ นี่ดันมาเจ็บตามองได้ข้างเดียวอีก ยิ่งแล้วไปใหญ่ โอ้ พอลอกออกมาแล้วเหมือนกาวแห้งเลยอะอาเลียครับนายอันนี้เป็นเครื่องตัดแป้งเป็นเส้นนะครับ แต่ถ้าตัดแป้งเป็นเมตรมันจะยาวกว่านี้ งงอะดิ ก็เซนกับเมตรไง แม่เจ้า นี่มันฉีกทุกกฎเกณฑ์ของการออกแบบห้องใต้บันไดเลยนะเนี่ย เอาบันไดมาทำเป็นประตูทางเข้าเลยอะโหห้องยังใหญ่ โอ้โห เป็นการแซะไม้ที่ให้อารมณ์เหมือนทาสีไม้ใหม่เลยครับ ไม่สิ เหมือนไม้คนละชิ้นกันเลย เอาแท่งไม้มาตอกต่อเป็นเสาเรียงกันแบบนี้ น่าจะทำเป็นของเล่นไม้อย่างหนึ่งหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าไม่ใช่ไง ก็มันไม่ใช่อ่ะ จะให้ใช่ได้ยังไง บ้าบอ เป็นการใช้เครื่อง trimmer รูปแบบหนึ่งนะครับ ในการเฉือนปลายท่อนไม้ให้ขอบมันโค้งมน ประมาณนั้นแหละ อ๋อ เขาเอาตะไบกลมนะครับ มาตะไบไม้ให้เป็นร่อง และเอาไปใช้รองดอกสว่าน ช่วยให้การเจาะไม้นิ่งขึ้น ผมเข้าใจถูกไหมอะ แม่เจ้า เป็นภาพวาดแนว realistic ที่เห็นแล้วหิวเลยครับ นี่ถ้าไม่ได้เห็นตอนพี่เขากำลังวาดนะ ผมคงคิดว่าเป็นรูปถ่าย ใช้เครื่องเจียผ่าไม้เป็นร่อง แล้วเอาชิ้นส่วนโซ่มอไซค์มาล็อกโซ่ไว้ในร่องไม้โดยการขันสกรูยึดไว้ ไอเดียดี ฮะ แค่นี้ก็ฟินแล้วเหรือ ไปชมงานศิลปะจากการเทสีที่ใครได้เห็นเป็นต้องบอกว่าน่าพิศวงอีหลี คุณผู้ชมเห็นเป็นรูปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ป๊าด อันนี้แมงกะไซหรือว่าหอไอเฟลครับ คือสูงแท้ ไอตอนขี่นะผมไม่ติดใจหรอกครับ แต่ผมติดใจตอนขึ้นนี่สิ ขึ้นไปยังไง ปีนเสาล้อขึ้นไปเหรอ อ๋อ เป็นการติดฟิล์มลงไปบนพื้นเลยเหรอ เจ๋งดีเนอะ สะดวกดี ไม่ต้องทาสีให้หกเหอะเปอะเปื้อนเลย พอติดจนแนบสนิทกับพื้นแล้วมันดูเนียนเหมือนทาสีเลยครับ อุบา แก้วแบบนี้ซื้อที่ไหนครับเนี่ย ไม่ต้องใช้หลอดดูดเลยฮะ มีหลอดมาให้เสร็จสรรพ ดูดเม็ดแมงลักเป็นตาแซบเนอะ ระวังสมัคร เอ้ย ระวังสำลักนะครับ What the fruit แอปเปิลพันธุ์ไหนนี่ เปลือกสีขาวจั๊วเชียว ไม่ใช่แล้วล่ะ เห็นขอบเปลือกสีแดงอยู่ แม่เจ้า นิ้วพี่แกรัวแบบ108ลิตรเลยอะป๊บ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 เรียกว่ารัวซะยิ่งกว่ายิงปืนกลซะอีก เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง วิธีการใช้งานไม่มีอะไรซับซ้อน แค่เอาน้ำใส่ถังแล้วก็เอาสายดูดน้ำจุ่มลงไปในถัง และเปิดสวิตช์ฉีดได้เลย ไม่ต้องไปต่อตรงกับก๊อกน้ำนะครับ ที่เขาเอามาฉาบลงไปบนผนังนั่นมันคืออะไร เห็นแล้วผมนึกถึงพวกงานเปเปอร์มาเช่ที่เขาฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแช่น้ำไว้ แล้วจึงเอามาผสมกับกาวลาเท็กซ์มันให้ feel แบบนั้นเลย ใครที่บ้านแมลงวันเยอะเหลือเกินแต่ไม่อยากฆ่ามันนะครับ แนะนำนี่เลย เครื่องดักแมลงวันแบบสายขาว เพียงแค่ใส่เหยื่อล่อลงไปในถาด แมลงวันก็จะถูกกวาดลงไปในกล่องด้านล่าง โอ้โห ปกติจะใช้วิธีแบบนี้ก็ต่อเมื่อถอดกำไลไม่ออกไม่ใช่เหรอ อันนี้ใช้ตอนใส่กำไล สุโคย ดูจากลีลาการตรวจเช็คอุปกรณ์แล้วเนี่ย เจ๊แกเคยเป็นเซียนไพ่มาก่อนหรือเปล่า เขาจะทดลองอะไรให้เราได้ชมกันไปดู สังเกตระดับน้ำของน้ำแต่ละขวดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เหมือนเล่นกลเลยเนาะ ว้าว that's interesting นี่มันเป็นการคั่วอะไรใครทราบบ้างครับ เมล็ดมันแตกตัวกระโดดเด้งขึ้นมาป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะคั่วแป๊บเดียวเองเสร็จแล้ว มันคือหัวไชเท้าสีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติต่างกับหัวไชเท้าทั่วไปยังไงนะ อาจจะเป็นรสครีมโซดาหรือเปล่า ถุยไม่ใช่น้ำเขียวเฮบูบอยนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เห็นแล้วอยากกินหมูกรอบเลย ว่าแต่ไอตัวเครื่องคนเนี่ยมันดูคล้ายดาวเทียมเลยแฮะ ว่าไหม How to เล่นซ่อนแอบยังไง ให้ไม่มีทางหาเจอ โดยการผ่าผนังแล้วเข้าไปซ่อน ถุยทำเป็นการ์ตูนไปได้ หัวตัดเจาะไม้แบบนี้เพิ่งเคยเห็นแฮะ มาเป็นตะขอเลยอะแถมเจาะได้โหดเหมือนโกรธเงื่อนไขการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาท มาเรื่องนี้ได้ไงวะกู การดื่มไวน์มันไม่ใช่แค่การดื่มเครื่องดื่มนะครับ แต่มันคือศิลปะรูปแบบหนึ่ง ดูดิ กว่าจะได้รินไวน์ใส่แก้ว ต้องไปเทใส่ขวดรูปดอกบัวตูมก่อน นี่คือเครื่องดูดกลิ่นดูดควัน พลังเทอร์โบ twin valve 16 cam ตัวพัดลมน่าจะทำมาจากสแตนเลส เครื่องนี้ก็ดูดควันอย่างโหดเหมือนโกรธแม่ค้าขายไก่ปิ้ง เจ๋งสะบัดเป็นม้าหมุนแบบสี่ที่นั่งทำจากไม้ที่ใช้แรงหมุนจากแรงโน้มถ่วงและการคลายเกลียวเชือก และไม่ใช่แค่หมุนอย่างเดียวนะ มันมีการยกขึ้นยกลงด้วย ไปดูเขาใช้ลวดตัดดินแข็งกันครับ เชื่อไหมตอนแรกผมนึกว่าเป็นหินนะ แต่หินคงใช้ลวดตัดไม่ได้แน่นอน เขานำพริกขั่วงาคั่วมาโขลกให้ละเอียดให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงลงไป แล้วก็อะไรวะน่ะเมล็ดทานตะวันแกะเปลือกหรือเปล่า แล้วก็ใส่เกลือด้วยใช่ไหมน่าเอามะม่วงเปรี้ยวมาจิ้มกินมาก น่าจะเป็นขั้นตอนการขัดผิวท่อโลหะให้เงานะครับ ผมเดาว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสกูตเตอร์หรือไม่ก็ที่สูบลมหรือเปล่า คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไปทำไมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มันเป็นเครื่องกรีดเปลือกส้มนะครับ จะได้ปอกเปลือกง่ายขึ้น ไปดูเขาเย็บผมติดกระบาลตุ๊กตากันครับ สังเกตจากสีผมและหน้าตาของตุ๊กตาแล้ว น่าจะเป็นตุ๊กตาจากแอนิเมชันเรื่อง Brave นักรบสาวหัวใจมหากาฬหรือเปล่า นี่มันหรือว่าเอา91 20 บาทครับ ฮือไม่ใช่ปั๊มหลอดไอ้บ้า อือหือขันเก่งอย่างนี้ พี่เป็นคนหรือไก่ครับเนี่ย แฮ่ว่าแต่ไอตัวน็อตนี่มันเป็นสนิมทุกตัวเลยแฮะ ดูแล้วมันก็แอบขัดใจเบาๆ ไปดูเขาอัดแกลบกันครับ อย่างนี้ไลแมนกับฟูดแพนด้าก็โชคดีสิ พออัดแต่แกลบ แฮ่นั่นมันแกลบ จางจังเลยแคบ เป็นก้อนเหลี่ยมปัก จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นอุปกรณ์ต่อสว่านใช้ในการกลึงไม้ เพื่อทำเป็นเดือยไม้สำหรับเอาไปประกอบกับชิ้นอื่น ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ มันเป็นตัวต่อรูปไข่ไดโนเสาร์ที่จะมีแม่เหล็กอยู่ตรงกลางของไข่นะครับสำหรับดูดตัวต่อให้มาติด ขิวหมุนใต้ๆถัดจากไข่ไดโนเสาร์ก็เป็นรถรูปหัวไดโนเสาร์มันเป็นรถแบบลานนะครับ พอกดหัวไดโนเสาร์ลงมารถลาก็จะแล่นหัน ลดขนาดของขวดพลาสติกโดยใช้น้ำร้อน ลองไปทำเล่นกันได้นะครับ แต่ระวังน้ำร้อนลวกมือเอาเด้อสิมาโทษอ้ายบ่ได้ดิ เล็กลงไม่เยอะเนอะ น่าจะหายไปสัก50 มิลลิลิตรได้มั้ง อะหือ แค่ข้าวถังนี้ถังเดียว กินได้ทั้งหมู่บ้านอะว่าแต่นี่มันคือข้าวอะไร ขนาดเลื่อยไฟฟ้ายังมีเลย แล้วทำไมค้อนไฟฟ้าจะมีบ้างไม่ได้ล่ะเนอะ ไปดูการใช้งานของมันกันครับ จะมีอะไรก็แค่เสียบปลั๊ก เห็นไหมแค่นี้ค้อนก็ทำงานแล้ว แต่เสียดายนะ น่าจะมีสวิตช์ปิดเปิดให้สักหน่อย ถุยเถอะ ไปดูเขาบรรจุถุงมือยางใส่ถุงกันครับ แต่ไม่ใช่ถุงมือยางแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะ เป็นแบบใช้ซ้ำ Easy สร้างแจกันดอกไม้รูปทรงหยดน้ำโดยใช้เครื่องพิมพ์3มิติ เห็นแบบนี้นะ จะใช้เวลาในการพิมพ์ 30 ชั่วโมงอะทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่เสร็จน่ะ ไปดูการประดิษฐ์ถังไม้หาบน้ำจำลองจากตะเกียบไม้กันครับ อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ก็มีแค่ตะเกียบกับฝาขวดน้ำเท่านั้นเอง ไปดูวิธีการเสิร์ฟส้มโอ แบบตะลักตะลักกันครับ โดยการเจาะเปลือกส้มโอเป็นรูโบแบบนี้ ควักเนื้อส้มโอออกมานำเปลือกที่ตัดออกมาทำเป็นตาเป็นหงอน แล้วก็เติมปากเติมปีกเติมขาเข้าไปอีกสักหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ส้มโอกลับเข้าไป เป็นอันเสร็จ ไปดูเขาปั้นหิมะ เป็นรูปน้องหมีคาต้นไม้กันครับ แม่ดากเด้งมาก โอ้โห รู้สึกจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะ ตรงดากเนี่ย โอ้โห น่ารักอ่ะ ไม่อยากให้ละลายเลยอ่ะ นี่กระต่ายใช่ไหมเนี่ย ไปชม flipbook แอนิเมชันสุดเจ๋งกันครับ มันไม่ใช่แค่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อกำลังบินอยู่ตรงนี้จริงๆเลย ไม่ทราบว่าพี่ขับรถไปตกโคลนมาหรือไงครับเนี่ย ยังก็เป็นรูปปั้นดินรูปรถยังไงอย่างนั้น อ๋อ นึกว่าจะวาดรูปอะไรซะอีก ที่แท้ก็วาดรูปรถนี่เอง มินิมอลซะไม่เมีย เอาไปเลยครับ3พยางค์สำหรับคลิปนี้ เทสัตว์ป่า พร้อมเพรียงกันยังกับเงาตามตัว หุ้ยช็อตแท่งไฟเปลี่ยนสีโคตร epic ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมแล้วเนี่ย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา ฮะ ไม่ทราบว่าอันนี้รองเท้าหรือว่าเรือแคนูนครับเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ พอใส่รองเท้าแบบนี้ แล้วดูตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาทันที ว้าวช่างเป็นงานทอผ้าที่มีลวดลาย คล้ายผ้าถุงแม่เลย งามแต้แต้ ความพิเศษของเก้าอี้ไม้ตัวนี้ก็คือ ตัวเบาะเก้าอี้นั้นทำมาจากเชือกที่เอามาขึงกัน ทีละเส้น ทีละเส้น เพียงแค่ดูก็สัมผัสได้ถึงความสบายในการนั่ง ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่ดูเขาเซาะร่องแผ่นไม้โดยใช้เครื่อง trimmer ก็ทำให้รู้สึกฟินเฟอร์ มันเป็นเครื่องทับแป้งให้แบนเพื่อทำพิซซ่าใช่ไหมครับ มองผ่านๆนึกว่าจักรเย็บผ้าซะอีกอย่างเหมือน เดี๋ยวนะ มันแบนไปหรือเปล่าครับเนี่ย หรือเป็นปกติของแป้งพิซซ่า ไปชมการ paint เคสมือถือที่ใครได้เห็นเป็นต้อง ว้าว ถ้าไม่ได้เห็นตอนวาดคงคิดว่าใช้เครื่องสกรีนเอา เพราะลวดลายมันดูเป๊ะโคตร สมมาตรจัดๆเลย ไปดูเจ๊แกติดวอลเปเปอร์กันครับ พอใช้โทนสีนี้แล้ว ห้องดูเย็นขึ้นทันตา เดี๋ยวนะ เจ๊จะเอา iPad ไปแปะทำไมก่อน เอาไม่ใช่ของจริงนี่หว่าแล้วไป ดูแปะง่ายดีแฮะ เขาทำเส้นแป้งโดยการตัดแป้งเป็นเส้นสั้นๆก่อน แล้วจึงนำมายืดทีหลัง แม่พอยืดเส้นแบบนี้แล้ว รู้สึกหายปวดเมื่อยเลย ไม่ใช่ยืดเส้นอย่างนั้น คลิปนี้ดูแล้วไม่ค่อยฟินนะครับ แต่ดูแล้วรู้สึกโล่งมากกว่า โล่งตาโล่งใจ Jesus Christ อย่าบอกนะว่าจะมีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินน่ะ ดูจากเศษหินเศษดินที่มันบุบบับบุบบับแล้ว ต้องตัวใหญ่มากแน่ๆอะโผล่มาจากไหนก่อน เฮ้ย จักรยานโบราณ แต่ทำไมกลไกดูล้ำจังเลยอ่ะ พอขยับอานแล้วล้อมันหมุนด้วย ใช้การขยับอานแทนการปั่นก็ได้เหรอ เดี๋ยวนะขออีกที เฮ้ย ตียังไงของเขาวะน่ะ โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนตีแบดท่านี้เนี่ยแหละ โคตร advance เป็นท่าตีหลอกแล้วหยอดใช่ไหม ไปชมการถ่ายภาพสไตล์ jack-o'-lantern แบบเท่ๆกันครับ ให้อารมณ์เหมือนใช้ AI สร้างภาพขึ้นมาเลยอ่ะ เอาไม้ไผ่มากลึงทำเป็นถ้วยน้ำชา ไปดูกันว่ามันจะออกมามีหน้าตาเป็นเช่นไร ผิวคือเรียบเนียนกริบเลย เอ้า เฮ้ย โดนหลอกตาเต็มๆ นึกว่ากระจกเงาที่แท้ก็เป็นกระจกใส เอาเทียนไปวางซ้อนกับเงาเนียนกริบเลย มองแวบแรก ผมนึกว่ามันเป็นแผ่นทองแดงซะอีก แต่ไม่ใช่นะครับ มันน่าจะเป็นกระดาษแข็งที่ทำเป็นสีทองแดง ว่าแต่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ น่าจะเกี่ยวกับการไหว้เจ้าหรือว่าเทศกาลตรุษจีนหรือเปล่า อ๋อ น่าจะเป็นการตัดเจาะแผ่นกระเบื้องด้วยเครื่องตัดพลังน้ำแรงดันสูงหรือเปล่า มันไม่ใช่ไม้อะ ขวดสวย โอ๊ะ นั่นเขาใส่กากเพชรลงไปในขวดรูปเพชรงั้นหรือ ว้าว มันดูคล้ายอัญมณีมรกตเลย อันนี้อย่างเจ๋งอ่ะ มันเป็นปืนยิงแก๊สแบบใส่ไฟแช็กได้ครับ ถ้าน้ำมันหมดก็แค่เปลี่ยนไฟแช็กไม่ต้องเปลี่ยนทั้งปืน ประหยัดไปอีก What the heck เป็นการใช้การเหนี่ยวนำความร้อนทำให้ห่วงโลหะหลุดออกมาเหรอครับ งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ แถมยังเคืองตาด้วย นี่คือตู้ดักหนูสำหรับผู้ที่ไม่อยากทำบาป พอดักเสร็จก็เอาไปปล่อยบริเวณบ้านที่เราไม่ชอบหน้าเขา ถุยไม่ใช่ หรือจะเก็บไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะ อยู่ในตู้กระจกพร้อมเลี้ยง ไอ้แท่นดำๆนี้มันเป็นเตาไฟฟ้าที่เอาไว้ทำพวกแป้งเครปนะครับ แต่ไอ้แท่งม่วงๆนี่สิมันคืออะไร กินเฉย
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน